ตอนมาเล่นเกมกันเถอะ
ติ๊กกี้และบาบูกำลังเล่นเกมกันอยู่ แต่ดูท่าบาบูจะไม่พอใจเอาซะเลย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันนะ เราไปดูกันดีกว่า
กระโดด กระโดดเลยกระโดด
เจ้าชายติ๊กกี้ถ่ายสิฉันเอาของบางอย่างอะไรมาเอ่ย
ฮะ ฉันว่าฉันรู้นะลูกหินใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ทายใหม่ทายใหม่
อ่ะ รถของเล่นใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮลิคอปเตอร์
หา
ฉันทำจากไม้ไผ่แล้วมาเล่นกันเถอะมา
เดี๋ยวก่อน <laughs> เรามาพับกบกันก่อนแล้วค่อยไปเล่นเฮลิคอปเตอร์ดีไหมล่ะ
โอ้ยคือฉันคือว่า
เร็วเข้าเร็วเข้า
อ๋อ ก็ได้
อ่ะ ฉันจะสอนนายพับกบนะ
เจ้าชายติ๊กกี้นายพับกบเป็นได้ยังไง
เมื่อวานวิกสอนฉันน่ะ
วิกสอนเหรอเจ๋งไปเลย
<laughs> มาทำตามนะ
อะ
อ๋อ <laughs>
แต่แตนเสร็จแล้วล่ะ ดูเหมือนกบจริงๆเลยนะ
ของฉันก็เสร็จแล้วล่ะ
ฮะ บาบูมันสวยจริงๆเลย
โอ๊ยขอบใจนะ
เฮ้ บาบูเราเอากบมาแข่งกันเถอะนะ ตกลงไหม
ฮะ แต่ยังไงอะ
ง่ายจะตาย กบที่ไปถึงดินสอก่อนเป็นผู้ชนะ พร้อมนะ3 2 1ไปเลย อีเฮ้เฮ้เฮ้
จุ๊บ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  ไง
หา <laughs>
ฮะ
เย้ฉันชนะแล้วลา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 ฮะ
โอ้เจ้าชายติ๊กกี้ สนุกมากเลยนะว่าไหม
แน่นอนอยู่แล้วเกมที่ฉันเล่นเยี่ยมที่สุดเลย
เจ้าชายติ๊กกี้เราไปเล่นเฮลิคอปเตอร์ไม้ไผ่กัน
คือว่า ฮะ <laughs> คอยเดี๋ยวนะ บาบูเราไปเล่นสกีหญ้ากันเถอะจากนั้นเราค่อยเล่นเฮลิคอปเตอร์กันว่าไง
ฉันว่า
ไม่ต้องห่วงฉันสัญญาหลังจากเล่นสกีแล้วเราจะเล่นเฮลิคอปเตอร์กัน
งั้นก็ได้
<laughs> งั้นก็ไปกันเลยยูฮ
ไปกันเลู
โอ
ย
้
เราจะเล่นให้เร็วฉิวเลย
ใช่
บาบูพร้อมแล้วใช่ไหม
คือ มันสูงจังเลย เจ้าชายติกกี้คือฉันกลัว
ฮะ เฮ้ยอย่ากลัวทุกอย่างจะเรียบร้อย โดดขึ้นมา
นะ เจ้าชายติกกี้ฉันว่าเราน่าจะเล่นเฮลิคอปเตอร์แทน
เล่นนี่ให้เสร็จก่อน ฮ่าฮ่าวู้ฮู้ บาบูสนุกดีนะ
ใช่สนุกดีเจ้าชายติกกี้ได้เวลาเล่นเฮลิคอปเตอร์แล้ว
ฮะ เมื่อมันสนุกงั้นก็เล่นอีกรอบละกัน
โอ๊ยโอ๊ยเจ้าชายติกกี้
ว้าว เล่นอีกรอบนะ
โอ๊ยแต่ว่าเจ้าชาย
เล่นอีกรอบเถอะพร้อมแล้วไปเลยวู้ฮู้ เฮ้อีกทีอีกที
โอ๊ยเจ้าชายติกกี้ฉันขอร้องแล้วนะ
ไปเลยอีกรอบนะอีกรอบหนึ่งยูฮู
โอ๊ยเจ้าชายติกกี้
อีกรอบหนึ่งอีกรอบ วู้ฮู้
แหวะ
ฮะ
เจ้าชายติกกี้ได้โปรดฉันขอร้องอีกครั้ง
ฮะ เอ๊ะไม่ได้จับผีเสื้อกัน
แต่นายบอกว่า
เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น เฮ้ย ฮะ
เจ้าชายติกกี้ เจ้าชายติกกี้ เจ้าชายติกกี้เล่นเฮลิคอปเตอร์กันเถอะนะเล่นกันได้หรือยังเล่นได้หรือยังเจ้าชายติกกี้ทีนี้เราเล่นกันได้หรือยังเฮลิคอปเตอร์เล่นเถอะนะได้โปรด
ฮะเฮ้ย เย้ย อ่า
สนุกจังเลยทำไมเจ้าชายติกกี้ไม่เล่นเฮลิคอปเตอร์กับฉันนะ
บาบูฉันเจอเกมใหม่แล้วไปเถอะ
เฮลิคอปเตอร์ของฉัน
ฮะ บาบูเลิกเล่นก่อน นี่ฉันจะสอนวิธีปั้นดินให้ แบบนั้นแหละฮะ แล้วก็ผสมกัน บาบู ดูนี่สิถือเอาไว้ ดีใช่ไหมล่ะ เอาละปั้นกันต่อเถอะ
เจ้าชายติกกี้จะไม่อยากเล่นนี่แล้วอ่ะ
ฮะ
เราเล่นนี่กันเถอะนะเจ้าชาย
ไม่เอาไม่เอาฉันยังเล่นนี่ไม่เสร็จ
ฮะ
เฮ้เสร็จสักที
เสร็จแล้วเหรอ เราไปเล่นเฮลิคอปเตอร์กันได้แล้วใช่ไหม
ดูสิ นี่ลิงนี่หมี แล้วก็กระต่ายน้อยสวยไหมล่ะ
สวยสิสวยสิเจ้าชายติกกี้ไปเล่นเฮลิคอปเตอร์กันเถอะนะ
ฮะ เราเอาเจ้าพวกนี้ไปเล่นที่บ้านกันดีกว่า
ฉันคิดว่า เอ้ยฉันไม่เล่นแล้ว
ฮะ บาบูอย่าไปอ้อย
เฮลิคอปเตอร์ของฉัน
ฮะ ขอโทษนะบาบูเป็นอุบัติเหตุนะ
ฉันแค่อยากเล่นเฮลิคอปเตอร์และนายไม่อยากเล่นกับฉันแต่ไม่เห็นต้องทำมันพังเลย
บาบู ก็แค่เฮลิคอปเตอร์เล็กๆฉันซ่อมให้ก็ได้ เจ้าลิงน้อยฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหมทำไมบาบูถึงโกรธล่ะ ฮะ อ๋อ นายก็ไม่รู้เหรอ
ฉันรู้จ้ะ
ฮะ
ฉันรู้ว่าทำไมบาบูถึงโกรธ
เจ้าหมีน้อยทำไมบาบูถึงโกรธล่ะ
ก็คิดดูสิ ติ๊กกี้จะทำยังไงถ้าบาบูไม่สนใจเล่นเกมของติ๊กกี้เลย แล้วก็เล่นแต่เกมที่เขาชอบอย่างเดียวอะ
คิดว่าติ๊กกี้ก็คงจะเสียใจเหมือนกับบาบูแล้วก็คงจะโกรธ
อืม
ฉันอยากเล่นเฮลิคอปเตอร์
เล่นนี่ให้เสร็จก่อน
เจ้าชายติ๊กกี้
อีกรอบกันละกัน
โอ๊ย เล่นได้หรือยังเจ้าชายติ๊กกี้เจ้าชายติ๊กกี้
ฮะ ฮะ
ทีนี้เราเล่นกันได้หรือยังเล่นเถอะนะ
บาบู ครัวรีเวียครับผมรู้แล้วว่าทำไมบาบูถึงโกรธ
รู้นะต้องทำยังไงอ่ะ นี่จ้ะ อืม
ผมจะไปขอโทษบาบูเดี๋ยวนี้ ขอบคุณมากครับครูโอลิเวีย
ไม่เป็นไรจ้า อืม <chuckles>
บาบูนายอยู่นี่เอง เออ ฉันทำให้บาบู ฮะ บาบูอย่าโกรธเลยนะฉันผิดเองใช่ ฉันอยากเล่นสนุกกับนายแต่ว่าฉันไม่ได้นึกถึงความรู้สึกของนายขอโทษนะบาบู
แต่มันไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์
บาบูดูสิคิดว่านายจะชอบนี่ด้วย
ฮะ ว้าวโอ้ยนายซ่อมมันด้วยโอ้เจ้าชายติ๊กกี้ขอบใจนะ เจ้าชายติ๊กกี้ทีนี้เราเล่นเฮลิคอปเตอร์กันเถอะ
เฮ้เฮ้เฮ้ ฮะ
นายก่อน นะ
ได้เรามาเล่นกัน บาบูนายเล่นก่อนสิ
ฮะ 1 2 3ไปเลย เจ้าชายติ๊กกี้ตามนายแล้ว
หวัดดีเพื่อนๆ เวลาเล่นเกมอย่าพยายามคิดถึงแต่ตัวเองนะ อย่าลืมนึกถึงความรู้สึกของคนอื่นด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย